ครับสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมมาอยู่หน้าหมู่บ้านสาลินอเวนิวนะครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาแนะนำร้านลูกชิ้นปิ้งนะครับเพื่อนๆ
ราดน้ำจิ้มเลยหรือแยกคะ
ขายไม้เท่าไหร่ครับ
มีห้าบาทกับสิบบาทครับ
ห้าบาทกับสิบบาทแล้วอย่างไส้กรอกเนี่ยครับ
ไส้กรอกสิบบาทครับ
ลูกชิ้นแล้วครับ
ลูกชิ้นจะมีห้าบาทกับสิบบาทครับ
อ๋อลูกชิ้นเรามีลูกชิ้นอะไรบ้างครับ
ชิ้นจะมีเป็นหมูครับมีเนื้อหมูเอ็นหมู
เนื้อหมูเอ็นหมูฮะ
ครับผม
โอเค นี่ครับเพื่อนๆก็ทางร้านมีผักบริการด้วยใช่ไหมครับ
ดีค่ะ
มีผักบริการนะทางร้านขายกี่โมงถึงกี่โมงครับ
สี่โมงค่ะถึงสองทุ่ม
สี่โมงถึงสองทุ่มนะฮะ
ค่ะ
อ่าร้านนี้ก็อยู่ติดติดกับร้าน ข้าวมันไก่ ไอเตาแก๊สกับเตาถ่านเนี่ยอะไรมันเปลืองกว่ากันฮะ
เอ่อเตาถ่านจะเปลืองกว่าพี่เพราะถ่านมันต้องติดตลอด
เตาถ่าน อ๋อ
<laughs>
อย่างนี้ลูกค้ามาเราก็ติดได้นะโอเคนะตอนนี้ก็
ใช่ครับ
กำลังปิ้งนะ ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวเย็นๆน่าจะเยอะๆฮะ เพราะตอนนี้ยังไม่ได้เวลาเลิกงานนะเพื่อนๆ ทางร้านมีบริการไหมฮะแบบว่าลูกค้าโทรมาสั่งอะไรอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
ก็มีครับมีส่งครับละแวกใกล้เคียงเนี่ยครับ
มี อ๋อขอเบอร์โทรเลยครับผม
ศูนย์แปดสองเก้าแปดสองแปดศูนย์สองสองแล้วก็ศูนย์แปดหกสามสองเก้าเจ็ดแปดห้าแปด
โอเคครับแต่เพื่อนท่านใดที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ก็สามารถโทรมาสั่งกันได้นะครับเพื่อนๆ แล้วทางร้านมีน้ำจิ้มอะไรบ้างครับเนี่ย
น้ำจิ้มหวานค่ะ
นี่ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับเพื่อนๆ
จะเป็นใช้มะขามเปียกไม่ไม่ใส่น้ำส้มสายชูค่ะ
อ๋อไม่ใส่น้ำส้มสายชูนะใช้มะขามเปียกแทนโอเค
ใช่ค่ะใช้มะขามอย่างเดียวค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่เลิกงานแล้วนะก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ ก็มีให้เลือกหลายเมนูนะครับเพื่อนๆ ใช้เวลาปิ้งนานไหมครับกว่าจะได้นะครับ
ไม่นานพี่แป๊บเดียว
แป๊บเดียวนะ
ครับผมเตาแก๊สแก๊สมันร้อนอยู่
แก๊สมันร้อนนะ นี่ครับเพื่อนๆ
ถูกและอร่อยค่ะร้านนี้
ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอาหลงฟู้ดดี้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับที่ให้มาถ่ายทำนะครับไปนะครับบ๊ายบายครับผม
สวัสดีครับ